ห้องหลังเวที ห้องเครื่องเสียงเก่า ล่าสุดก็เป็นห้อง teacher นะครับ ห้องที่ติดกับเวที นะครับ ใต้อาคารเสาวนีนะครับเราจะใช้ห้องนั้นเป็นห้องเป็นศูนย์กลาง การเก็บวัสดุอุปกรณ์นะครับสำหรับที่ครูต้องใช้ ทุกอย่างนะครับจะจัดไว้อยู่ห้องนั้นนะครับแล้วก็ คาดว่าอุปกรณ์ทุกอย่างจะครบ นะครับ ตามที่ครูเคยเสนอซื้อมานะครับเราก็ได้ทำการรวบรวม นะครับสิ่งที่ครูเสนอซื้อมาแล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังจะจัดซื้อนะครับเอาไปเก็บไว้ในห้องนั้น นะครับ ซึ่งในนี้ก็นโยบายก็คือว่าเพื่อให้ครูนี้ได้สะดวกนะครับเมื่อก่อนก็เรามีขั้นตอนการเสนอซื้อเขียนใบเสนอซื้อผู้บริหารเซ็นนะครับผอ.อนุมัตินะครับหลังจากนี้เราก็มีใบนะครับแต่เราเรียกว่าใบเบิกวัสดุนะครับเรียกว่าใบเบิกวัสดุเนาะก็จะมีแบบฟอร์มเดี๋ยวแบบฟอร์มตัวเนี้ย นะครับตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ จะ แจกจ่ายไปยังผู้บริหารแผนก นะครับคุณครูคนไหนท่านไหนที่ต้องการที่จะเบิกจ่ายวัสดุนะครับให้ไปรับแบบฟอร์มที่ ผู้บริหารแผนกนะครับถ้าแผนกประถมก็รับได้ที่พี่ต้อมเนาะแผนกอนุบาลก็รับได้ที่พี่พึ่งนะครับแผนกเนิร์สก็ รับได้ที่ พี่พึ่ง พึ่งเล็กนะครับเราก็จะคุณครูก็นำแบบฟอร์ม